สวัสดีครับ สวัสดีชาวสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงดึกๆแบบนี้กันหน่อยครับ โอ้โห ทางด้านของโรมาโน่เชื่อว่าโทมัสทูเคิลยิ่งกว่าแฮปปี้อีกนะครับ ในการจะไปเสียบเก้าอี้ของเอริก เทนฮากที่แมนยูนะครับ ล่าสุดครับมีรายงานบอกว่าโทมัสทูเคิลนะครับกุนซือของบาเยิร์นมิวนิกเนี่ย คงยิ่งกว่าจะแฮปปี้ครับหากได้รับโอกาสไปคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแม้อาจจะไม่ได้ไปเตะฟุตบอลยุโรปนะครับ นาทูเนี่ยจะแยกทางกับบาเยิร์นหลังจบฤดูกาลนี้ครับหลังพาทีมไร้แชมป์อย่างแน่นอนเมื่อแพ้เรอัลมาดริดเมื่อคืนที่ผ่านมา ทูเคิลเป็นหนึ่งในรายชื่อที่มีข่าวผูกพันว่าแมนยูสนใจทาบทามมารับงานต่อจากเอริก เทนฮากที่ทำท่าว่าชะตาจะขาดเมื่อฤดูกาลนี้จบลงครับ และแล้วทางด้านของฟาบริซิโอ โรมาโน่ลูกพี่ใหญ่ก็บอกว่า เรื่องของโทมัสทูเคิลไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเพราะเขาคาดว่าจะออกจากบาเยิร์นเอ่อเรากำลังเห็นเขาถูกเชื่อมโยงกับสโมสรต่างๆในอังกฤษแต่อีกครั้งนะยังไม่มีอะไรแน่นอนหรือคืบหน้าในตอนนี้เอ่อแน่นอนว่าโทมัสทูเคิลเนี่ยคงยิ่งกว่ามีความสุขในการคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแม้ว่าพวกเขาอาจจะไม่ได้ไปเตะฟุตบอลยุโรปถ้วยใหญ่ เขาคงเปิดกว้างมากๆในการกลับไปอังกฤษเขารักที่นั่น ดังนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับสโมสรต่างๆแต่เขาก็คงเปิดกว้างกับโอกาสในการคุมทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกครั้งหนึ่งสำหรับโทมัสทูเคิล อันนี้คือสิ่งที่ทางด้านของโรมาโน่นะครับได้ confirm บอกว่ามันคงจะแฮปปี้มากกว่า ถ้าหากได้ไปเสียบเก้าอี้ของเอริก เทนฮากสำหรับทางด้านของโทมัสทูเคิลเขาอยากกลับไปที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับก็เอาใจตรงๆเลยว่าเอออยากจะกลับไปคุมทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกครั้งหนึ่งสำหรับทางด้านของโทมัสทูเคิลนะครับ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เพราะว่าอนาคตของทูเคิลแยกทางกับ บาเยิร์นแน่ๆนะครับหลังจากจบฤดูกาลนี้ไปนะ มาตามข่าวสารกันต่อหน่อยนะครับทางด้านของจอร์จินโญ่ครับล่าสุดครับแฮปปี้ครับจะรดปากกาต่อสัญญาใหม่กับอาร์เซนอลออกไปอีกหนึ่งปี ล่าสุดทางจอร์จินโญ่ครับแฮปปี้อย่างยิ่งที่จะได้อยู่กับอาร์เซนอลต่อไปหลังจะรดปากกาต่อสัญญากับสโมสรเพิ่มออกไปจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า เป็นที่เรียบร้อยแล้ว กองกลางชาวอิตาลีอย่างจอร์จินโญ่ครับย้ายจากเชลซีมาอยู่กับอาร์เซนอลตั้งแต่เดือนมกราคมปีก่อนด้วยค่าตัว สิบสอง ล้านปอนด์ และเซ็นสัญญาเอาไว้ สิบแปด เดือนพ่วงด้วยออปชั่นซื้ออ่าพ่วงด้วยออปชั่นขยายเพิ่ม หนึ่ง ปีนะครับ ยังไงก็ตามครับดาวเตะวัย สามสิบสอง ปีอย่างจอร์จินโญ่ครับถูกยกย่องเป็นนักเตะสำคัญของอาร์เซนอลแล้วก็มิเกล อาร์เตต้าทำให้สโมสรตัดสินใจเจรจาเพื่อมอบสัญญาใหม่ให้กับเขาและล่าสุดมีการประกาศแบบเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับ ฉะนั้นของจอร์จินโญ่กล่าวหลังจากต่อสัญญาใหม่เขาบอกว่า เออผมแฮปปี้มากอย่างมากเลยที่ได้อยู่ต่อเพราะมันเป็นเกียรติที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนี้ ความรู้สึกที่ผมมีจากการได้เป็นส่วนร่วมกับทีมและความรู้สึกที่ผมมีกับการได้อยู่ที่นี่คือดีมากๆมันไม่ได้รู้สึกแบบนั้นอยู่เสมอเลยดังนั้นพอคุณรู้สึกอะไรแบบนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ ผมขอพูดว่าที่เรากำลัง enjoy กับฤดูกาลนี้เพราะเป็นการเดินอันสวยงาม เป็นโมเมนตัมที่พิเศษ สิ่งที่เราทำมาเป็นสิ่งที่พิเศษ และผมและผมมองว่าเราเนี่ยต้องผลักดันต่อไป และ enjoy กับช่วงเวลาแบบนี้ทุกๆวัน เราทุ่มเทอย่างหนักเพื่อมาอยู่ในจุดที่เราอยู่หนักมากๆ เออเราลงแรงไปเยอะและต้องภูมิใจกับสิ่งที่ทำลงไป เราต้องเชื่อมั่นและศรัทธาในสิ่งที่เราทำ อันนี้คือสิ่งที่จอร์จินโญ่นะครับได้พูดหลังจากที่จะรดปากกาต่อสัญญาใหม่กับอาร์เซนอลออกไปอีกหนึ่งปีนะครับ ฤดูกาลนี้จอร์จินโญ่ผ่านการลงสนามไปแล้ว สามสิบห้า เกม และเป็นหนึ่งในนักเตะที่อาร์เตต้าไว้วางใจเมื่อถึงเกมนัดสำคัญสำคัญนะครับ อย่างเช่นการเจอกับแมนซิตี้ทั้งสองนัดในลีก แล้วก็ได้รับโอกาสในแชมเปี้ยนส์ลีกเกือบทุกเกมนะครับสำหรับเฮียจอ ถือว่าเป็นอะไรที่ยินดีด้วยนะครับในการต่อสัญญาใหม่ออกไป เป็นอะไรที่เหมาะเจาะเหมาะเหม็งที่อาร์เซนอลครับทำการจรดปากกาต่อสัญญากับจอร์จินโญ่นะครับยินดีกับเฮียจอด้วยนะจ๊ะ ถือว่ากลายเป็นแข้งคนสำคัญของอาร์เซนอลอีกคนหนึ่งที่ทีมเนี่ยขาดไม่ได้นะครับ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกครับ จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม